นี่จ้าพี่น้องป้องไปพี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกุ๊กมื้อนี้พากันมายางมาเล่น แม่น้ำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องซาวน่าเป็นบ้านซาวน่าน้อยของสเตฟานกับเจิมเขาเจ้าก็ต่อไฟฟงไฟฟ้าไม่ยังดีแบบนี้พี่น้องนี่เห็นบ่
จ้ะ แม่นจ้ะ
อันถ้าอยากซาวน่าในช่วงฤดูหนาวเนาะ
ฤดูร้อนก็เศร้าได้ เข้าไปเบิ่งติ
อยาก ออกกำลังแบบบ่ต้องไปแลนบ่ต้องไปหยังอยากเหงื่อออกจังซี่นะก็สามารถซาวน่าในนี่
จ้ะ อืม
อันเราเรียกว่ายายบุญกับพ่อใหญ่หนึ่ง บ่หาตาเศร้าดอก เราเศร้าโลดเราขึ้น
<laughs>
รถโดดขึ้นโดดลงโดดขึ้นโดดลงเบิดมือ
ยายอุบล
เบิ่งหุ่นแล้วโลดหุ่นพ่อใหญ่รู้นี่บ่ได้แลนยาก
ยายอุบล
โดดขึ้นโดดลงโดดขึ้นลงจ้ำดาวจ้ำดาวแล้วว่า up down up down up down แล้วว่าฉัน up down up down เบิดมือฉันบ่อ้วนดอกแล้วว่า
เออ
กินข้าวหลายๆแน่ยายบนว่า
อืม
กินหลายกับบ่อ้วนคือเก่าเป็นหยังคือบ่อ้วนยายบนว่า
ไป
เป็นหยังคือบ่อ้วน
ย่างไป
บ่อ้วนแล้ว ฉันไปเฮ็ดงานฉัน up down up down up down ฉันโดดขึ้นโดดลงโดดขึ้นโดดลงรถเพิ่นว่า ฉันก็เลยบ่อ้วนเพิ่นว่า
ไปไป
พูดพูดพูดยังบ่หรอ
อืมกักอยู่ดอกก็ยังว่าคนป่วย อันนั้นในยายว่าอีหยังนั่นเอาท้ายอยู่
ใส่
นั่น ไปย่างไป
ไปล่ะ
นั่นคืออะไร
หยังเนี่ย
อืม
เนี่ย
อืม
เอามาไว้เฮ็ดหยัง
อันยายอุบลว่ายายเจอหมอมาไว้เฮ็ดหยังวะตี
มันหักดิมันเป็นหยัง
เอามาไว้เพื่อกันนกขยายนกเข้ามาขี้ใส
โอ้ยน้องบ่ขี่มันขี่คือเก่า
่ จ้า มันไม่ขี้
ซ้ำมันให้มันง่ายตัวนี้
บ่มันบ่มาง่อยพอเจิมเอา
โอ้
อืม
ยบนคนลงเหล็กน้ำเลย
เดี๋ยวเจิมจะจับออกให้
Well, you have no warm clothes. No.
อ้าย
Daddy,
อ่ะ
Daddy.
<laughs> แค่
I be not surprised.
ยายนอนสบาย <laughs> I not สบาย
You want look me take put bikini
I have bikini.
swim pool.
I have bikini. I can give you any bikini.
Du menar att vi ska begin?
โอ้คือสินั่งเบิ่งเฮาดีเด้คันเฮาเล่นเนาะ คือสินั่งคุยกันดี
Varför hänger du snett?
เด้เนาะ
Är det kommit in vatten i den tunnan?
โอ้มันหนาวนี่แหล้วยายบนไม่พร้อมค่ะ ไม่พร้อมเพราะว่ามันหนาว
ไม่พร้อมนายยายจับดูก่อนนะน้ำน่ะ
ว้า
ยายจับน้ำดูก่อน มันไม่หนาวนะ
หนาวโพดมันเว้าหลาย
มันพอดีน่ะอู้อยากให้ยายว่ายน้ำจังเลยอ่ะ
มันพอดีพอดีเออ
ยาย
บ่สูบ่สูบ่สูยายบนบ่มัก
ดูสิเอาแช็กหน่อยสิ
เชะ
ดู
เชะ
ย
ว้าย
สวยมากเลยค่ะยาย
น้ำเย็นน้ำใสยายเจิมว่าบ่เย็นจังใด
บ่เย็น
บ่เย็นจังใดหนาวกระดอเอออันนี้มันเป็นดอกอยู่ได้นี่แม่นบ่นี่
เป็นค่ะมันเป็นดอกอันดอกบัวตัวยายน่ะ
เออดอกเหลืองๆแม่นบ่
จ้า
โอ้
เอา
ท้ายกองอ่ะท้ายไปท้ายมาหันยาคอยหน้าทอลังตกลงหันซะ
นี่ไอ้ดอกบัวค่ะ
ตอนนี้กำลังเที่ยงกว่าๆจะบ่ายโมง
วันนี้ก็ยายเจิมก็เป็น
โอ้ยนี่เขามีสปริงพร้อมหมดตัวนี้
ค่ะมีสปริงพร้อม
เออสปริงแบบยุกเยก
ใช่ เบ้ยฝุ่นเลย
เยกดีแต่ว่า
เอา
เอาไปท้าย
เดี๋ยว
เอาสีท้ายให้สองเท่าสีท้ายให้สาวเจิมนี่
เอา
พระเอกสองพระเอกนี่ก็โพดโพกโมกแตงรอคักเนาะ
เจิมกดแล้ว
รอคักเถอะเนาะสองพระเอกนี่ก็ได้เอานางเอกเอานางเอก
เอาไม้ออกก่อน
นางเอกเอาไม้ออกก่อนพะนะ เพิ่นว่าเอาไม้มาพาดไว้บ่ให้นกมันมาง้อยขี่พะนะพี่น้อง นกมันง้อยขี่ขาอกโลกเลยติเจิม อยู่สะพานน่ะ
อันพุ่นเด้ยายเบิ่งอันพุ่นที่พุ่นมันขี่เต็มอยู่พุ่นน่ะ
อันนั้นเฮ็ดไว้ทำไมเหรออันนั้น
อันนั้นก็มันมีสองอันนะอันนั้นมันเก่านะคะยาย
บ่สปริงติ
จ้าอันนั้น
เอาใส่ล้ออยู่แม่นหรือนั่นใส่อันโฟมข้างล่างอยู่ด้วยนั่น
จ้าใส่อยู่ ใส่อยู่จ้า
ยกเยกยกเยกอยู่ตัวนั่น
ถ่ายเองอันนี้ ถ่ายไว้บนก่อน เอาอันเฮาตั้งกล้องอันเด้ ยางน้ำกันก็เบียงหลายยาย
ตั้งกล้องไว้
จ้า
ก็สต็อปไว้ตัว คุณนางแบบผู้หนึ่งอ่ะ
นางแบบ
หุ่นโอ้ยมันมืด
บ่มืดดอกยายเห็นอยู่เพราะว่าแดดนี่ไง
เห็นอยู่แต่มันไม่เห็นหน้า
จะไม่เห็นหน้าดอก
มันไม่เห็นหน้าเห็นแต่หุ่นเธอนั่นแหละ
เห็นแต่หุ่นเก่า
เอาซูมให้แล้วเออเห็นแต่หุ่นก็เอาพะนะว่า จริงๆแล้วเจิมสิใหญ่ก็เฮาหั่นดิ ใหญ่กว่าหั่นดิ แต่ว่าความสูงเท่าใด
154ค่ะยายร้อย ยายอุบลร้อยเอาบ่ย่างติ
105
มาเถอะแม่
105 151
มาเดินคู่กันสิมาเด้อค่ะ โอ้ย
เอา
ตรงนี้สิแหมยายจับตรงนี้ก่อน
เอา
แล้วก็หาร
บริหาร คือว่าเปลี่ยนทางไปล่ะ
เออคือบอก
เอ้ยเพิ่นอยากให้
มีโมเด้
มีหมู่เป็นยางเป็นนางแบบสะพานพะนะ มันเห็นกันบ่ละบาดนี่เอา
อยู่ดอก
เอาพระเอกคือว่าไปยางแหน่พระเอกอะ
เขาหันไปหาพระเอก พระเอก
พระเอกคุยกันนี่อู้
พระเอกนี่เท่ขนาดนี้เนาะยืนก็ยืนคือกันเนาะยาย
แอคท่านี่
แปลว่ายืนคือ
มือกำเอว มือกำเอวเป็นเลขสี่ผู้หนึ่งก็กอดอกเพราะเป็นว่าทุกข์หนักแท้เนาะว่านี่เนาะ
เอ้ยค่ะ
Flaskor. Och hänger
มาทางนี้ยายจะเห็นน่ะ
อันนี้เขาเอิ้นดอกอิหยัง
นี่เขาเอิ้น บ่รู้คือกันยาย
มันคล้ายๆดอกแขมดอกเล้าบ้านเฮาเนาะ
บ้านเฮาบ่มีนะ
มีแต่ว่าบ้านเฮามันเป็นดอกเล้าดอกแขมไงที่เขาไปเฮ็ดไม้กวาดนะ
จ้ะ
มันสิใหญ่กว่านี้
Gjorde ju specialare.
ถ้าแม่นสเตฟานมีแห้งเนาะ
จ้ะ
สิดปลาเนาะเอาไปลงใส่ก็ปลาได้ปลาได้กุ้ง
พุ่นเดียวนี่เด้เลาะๆนี่เด้
ตกได้แม่นบ่
จ้ะ
ตกได้หากินได้แม่นบ่
ตกปลาได้แต่อันนั้น
ไปด่างไปมอง
บ่ได้ มีกฎฮะอุ้ยยาย
อ้าวอย่ามาถ่ายกันนะตัดออกเด้อนั่นตัดออกเด้อนั่นก็ไม่หยังดอกกางเกงขาสั้น
เอา
ยายบนใส่กางเกงขาสั้นสามสั้นพุ่นเนาะ
ยายบ่ ยายติดตามเราอยู่เด้อ
ก็ไปตัดออกเอาตัว
ยายบนนางเห็นตั้งแต่ไอ้หอยนะคะทุกคน
กางเกง บาตีหอยยังไดกางเกงขาสั้นสามสั้นพุ่น ยายเจ้าหัวลอยยายบนนางย่องย่อ นางย่องย่อกางเกงขาสั้นออก
ทุกคนเลยที่บนบ้านไม่เจอก็ยายบนบน
อู้ลมลม
หัวกันยามคัก
ลมสวยสวยแล้วว่าพี่น้อง ลมเย็นมาก นี่แล้วสอนตัวเห็ดเห็นเห็ดเห็นหยังนี่แหละ <laughs> เออข้าตรงไหนหอยอันตกลงน้ำซะ
Därför det är så mycket fel på folk i Lejoborg.
อันบ้านเศร้าหน้าเพิ่นก็ได้ อยู่ในป่า
ยายพักเดี๋ยวยายพักไปเบิ่งข้างใน
เอา
เอาอันแนวนางก็มีบ่ได้เอามาแนวมานั่ง แนวห้องนางอยู่เนี่ย เพราะว่ายายหนาวจังไดล่ะ
แม่น
ไปดูข้างใน
ลม
ไอ้ เจิมน่ะที่อยากพา ยายมาน่ะนะก็
เอาดอกไม้
น้ำ
เอาดอกไม้มาปลูกรอบนี้ไว้แน่น
ปลูกบ่ได้เพราะว่ามันเป็นราก
ตี
จ้ะ เดี๋ยวย่ำนั่นน่ะที่ว่ายายไม่เห็นปีที่แล้วเห็นบอก
หมู
ยายบอกเขาจะแม่ ว่ามาปีที่แล้วน่ะ เห็ด
เห็ดเกิด
เต็มอยู่ตรงเนี้ย
พอคันมีดอกไม้มาตั้งรอบนี่สิสวยอีกแบบ
โอ้ดอกไม้ตั้ง
แต่ว่าย่านตะหมูแล้วมาดูดมัน สัตว์ป่ามาทำลายมัน
ยายเปิดเข้ามาข้างใน
ไม่ได้ใส่กุญแจไว้แต่
นอจ้า
มันเข้ามาข้างในนี่ก็สุมไฟใส่นี่จ้ะบัดนี้
จ้านี่เด็กเอาฟืนใส่นี่
เออ
นี่ฟืนใส่แล้วก็อันนี้ก็เป็นหิน หินก็จะทำความร้อน
เออแดดห้วยห้วยขึ้นบัดนี้ฮ้อนวื้อวื้อติบัดนี้
น้ำสาบ
ฟือติบัดนี้
จ้า
โอ้
จ้าจ้าเจ้าเจ้าหน้า
ย ก็แล้วว่ายายบนเด้อยายบนบ่
นี่
เคยมาเศร้าหน้าจังสี่เด้อ
นั่นน่ะก็มองนาง นั่นก็มองนางเจ้าหน้า
บ่นั่งแล้วก็สินอน ซ้ำกันกับอยู่ไฟน่ะบ่ไอ้เจิม
จ้าซ้ำกันก็อยู่ไฟเลยคือกันเลยค่ะอยู่ไฟเลยเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ซ้ำกันกับอยู่ไฟเหรอวะติ
จ้า ซ้ำกันก็อยู่ไฟเลย เนาะเอาทายไปเองแล้วก็ทายยายอุบล
มันก็ซ้ำบ้านน้อยหลังนึงอ่ะล่ะ
จ้าซ้ำบ้านน้อยอะล่ะ
ถ้าบ่นั่นก็นอนได้นี่แม่นบ่
ทายยายอุบลมาไอ้เบิ่งกับเศร้าหน้าจ้า
พูดถึงว่าอยู่นี่ก็นอนได้เนาะ
มองนาง